การทำประชามติแก้ไขรัฐธรรมนูญครับมีแนวโน้มว่าจะผ่านมากกว่าไม่ผ่าน ในขณะเดียวกันก็ยังคงมีปัญหาครับว่าการทำประชามตินั้นอาจจะเป็นโมฆะก็ได้เพราะผู้ไปใช้สิทธิ์มีไม่ถึง 50% ครับนิด้าโพลไปทำโพลมาเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเอาไงดี โดยเป็นการนำเอาคำถามเกี่ยวกับการทำประชามติที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยมาถามพี่น้องประชาชน คำถามคือท่านเห็นชอบหรือไม่ ที่จะมีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยไม่แก้ไขหมวด 1 บททั่วไป และหมวด 2 พระมหากษัตริย์ คนพบว่าคน 50% ครับเห็นชอบครับให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับโดย มีคนที่เห็นชอบมากๆเลยก็มีคนกรุงเทพ นะครับคนอายุ 36 ถึง 45 คนจบปริญญาตรีนะครับคนที่ทำงานด้านเกษตรประมงนะคนเงินเดือน 20,000 ถึง 30,000 บาท ในขณะที่คนไม่เห็นชอบมีอยู่ทั้งหมด 29% ส่วนใหญ่เป็นคนใต้ครับคนอายุ 26 ถึง 35 คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจอาชีพอิสระคนที่มีเงินเดือน 40,000 ขึ้นและที่สำคัญครับอีกกลุ่มหนึ่งครับ เป็นกลุ่มเดียวครับที่มีความเห็นว่าไม่เห็นชอบมากกว่าเห็นชอบคือกลุ่มของคนจบการศึกษาสูงกว่าระดับปริญญาตรีถามว่าคนไม่ไปลงคะแนนอ่ะมีถึง 12% ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคน 18 ถึง 25 นะครับคนจบอนุปริญญาพ่อบ้านแม่บ้านนะครับและคนที่ไม่มีรายได้ จากตรงนี้เนี่ยนะครับนิด้าโพลก็เอามาคำนวณว่า ถ้าเราคำนวณเฉพาะกลุ่มที่ตัดสินใจจะไปคือคนที่บอกว่าเห็นชอบกับไม่เห็นชอบเนี่ย ถ้าคำนวณจากตรงนี้คร่าวๆแล้วเนี่ยคาดว่ามีแนวโน้มว่าการเห็นชอบจะมีถึง 63% และไม่เห็นชอบอยู่ที่ประมาณ 36% แต่คำถามคือ ถึงเวลาแล้วเนี่ยจะไปถึง 50% จริงหรือเปล่าเพราะถ้าเราดูในจำนวนของคนที่บอกว่าไม่ไปลงคะแนนมี 12% คนไม่ตอบไม่สนใจ 8% ตีซะว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้ไม่ไปลงคะแนนรวมแล้วก็ 20% นะครับ บวกกับอีกเวลามีคนตอบนิด้าโพลบอกว่าจะไปลงคะแนนน่ะ มันจะมีอยู่ประมาณ 20% ครับ ที่ถึงเวลาแล้วเขาจะไม่ไปไม่ว่าด้วยเหตุผลใดๆก็ตาม 20% ของ 80% ที่คิดว่าจะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบก็อยู่ที่ประมาณ 16% เบ็ดเสร็จแล้วจะมีอยู่ถึงประมาณ 36% ครับที่คิดว่าจะไม่ไปใช้สิทธิ์ ถามว่า ทำยังไงอ่ะ ใน 36% นี้แสดงว่าถ้าจะมีการรณรงค์ไม่ไปใช้สิทธิ์ต้องขอคะแนนเพิ่มอีกถึงประมาณ 15% เอามาจากไหนครับก็เอามาจากกลุ่มคนที่บอกว่าถ้าไปแล้วจะไม่เห็นชอบไงฉะนั้นตรงนี้นะครับผู้ที่เห็นชอบกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ต้องไปรณรงค์ให้ดีรณรงค์ให้คนที่เขามีแนวโน้มว่าจะเห็นชอบให้เขาไปใช้สิทธิ์ ไม่เช่นนั้นแล้วมีโอกาสสูงครับที่การทำประชามติครั้งนี้จะเป็นโมฆะได้ นะครับส่วนข้อ2นิด้าโพลก็ไปถามถึงนะครับว่าเชื่อมั่นแค่ไหนว่าจะสามารถแก้ไขได้ภายในสสชุดนี้ นะครับชุดที่เพิ่งมาเมื่อปี 66 เนี่ยนะครับคนไม่เชื่อมั่นเลยถึง 46% และไม่ค่อยเชื่อมั่นถึง 31% พอถามว่าเชื่อมั่นไหมแก้รัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยการเมืองไทยจะดีขึ้น ไม่เชื่อมั่นเลยครับ 37% ไม่ค่อยเชื่อมั่นอีก 26% อันนี้น่าสนใจทีเดียวนะครับสำหรับคนที่แก้ไขรัฐธรรมนูญหรือผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับต้องแก้ไขออกมาให้สามารถสร้างการเมืองที่ใสสะอาดได้ อย่างไรก็ตามนะครับสำหรับท่านที่สนับสนุนการแก้รัฐธรรมนูญหรือท่านที่ไม่สนับสนุนการแก้รัฐธรรมนูญ ตัวเลขที่ผมชี้แจงณวันนี้ คงเพียงพอให้ท่านทั้งหลายไปทำกลยุทธ์แล้วครับขอบคุณมากครับ
Nida.